กระสือสาว กระสือแก
น้องๆชอบกระสือสาวหรือว่ากระสือแก่อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ และเราก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ กระสือสาวการเคลื่อนที
กระสือสาวอย่างฉันก็จะเคลื่อนที่อย่างคล่องแคล่วว่องไว
่
ทำอะไรก็กระฉับกระเฉง เดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่า ไปทางนั้นด้วย แล้วก็ไปทางนู้น
กระสือแก่การเคลื่อนที่
โอ้ยพอแก่ตัวมา การเคลื่อนที่ก็จะช้าลงช้าลง ลอยไปไหนก็จะไม่ค่อยสะดวก
กระสือสาวสายตา
กระสือสาวก็จะสายตาดี มองอะไรก็ชัดแจ๋ว
กระสือแก่สายตา
เอใกล้ถึงยังนะ สายตาฉันไม่ค่อยจะดี มองอะไรก็ไม่ค่อยจะเห็น นี่ฉันมาโผล่คอกวัวได้ยังไงเนี่ย ฉันว่าจะไปเล้าไก่ต่างหาก โอ้ย สายตานี่นะ แย่ลงทุกวันทุกวัน
กระสือสาวฟัน
เบื่อและพวกสัตว์ตัวเล็กๆเคี้ยวง่ายๆอ่ะ ไปกินสัตว์ใหญ่ดีกว่า เครื่องในวัวนี่แหละ อร่อยสุดๆเลย ขอบอก โดยเฉพาะตรงที่ติดกระดูกนะยิ่งอร่อย เคี้ยวเพลิน เพราะว่าฟันเราอ่ะแข็งแรง
กระสือแก่ฟัน
ฟันของฉันแทบจะร่วงหมดทั้งปากและเคี้ยวข้างในสัตว์ไม่ค่อยจะได้ กินได้แต่สิ่งโสโครกที่อยู่ในห้องน้ำห้องส้วมนี่แหละ
กระสือสาวความจำ
กระสือสาวอย่างฉันเนี่ยความจำดีมาก ลอยไปหาอาหารไกลแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวหลงทาง
กระสือแก่ความจำ
เอ๊ะ นี่ฉันว่าฉันจะลอยไปไหนนะ อยู่ดีๆก็ลืมซะงั้น เฮ้ย คนแก่นี่นะความจำช่างเลอะเลือนจริงๆ
กระสือสาวทายาท
กระสือสาวอย่างฉันน่ะ ไม่ต้องรีบหาทายาทมาสืบทอดการเป็นกระสือ เพราะฉันอายุยังน้อย ยังมีเวลาอยู่บนโลกนี้อีกนาน
กระสือแก่ทายาท
ฉันแก่ปูนนี้แล้วฉันจะไปเอาทายาทมาแต่ไหนเนี่ย สงสัยฉันต้องเป็นกระสือตราบชั่วฟ้าดินสลายแน่เลย
กระสือสาวสุขภาพ
กระสือสาวอย่างฉันเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว
กระสือแก่สุขภาพ
พอแก่แล้วโรคภัยก็รุมเร้า ดูอย่างฉันสิ เป็นทั้งโรคตับโรคไตโรคหัวใจก็เป็น
กระสือสาวความเหนื่อย
กระสือสาวอย่างฉันเนี่ยลอยหาอาหารทั้งคืนได้สบายมาก ไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเลยจะบอกให้
กระสือแก่ความเหนื่อย
ฉันเพิ่งลอยออกจากบ้านเองทำไมรู้สึกเหนื่อยจัง หน้ามืดเหมือนจะเป็นลม